ข้อกรณีศึกษาข้อที่2นะคะ บริษัท AAA นำเข้าสินค้าในวันที่ 10 กรกฎาคม 2565 บริษัทดำเนินการขอ LPI ในวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ พบว่าไม่สามารถดำเนินการขอ LPI ได้แล้วนะคะ เนื่องจากว่า Certificate of Free Sale นะคะ หรือ Free Sale เนี่ยหมดอายุไปวันที่ 12 กรกฎาคมนะคะในลักษณะดังกล่าว บริษัทสามารถนำเข้าเครื่องมือแพทย์ได้หรือไม่นะคะ และมีข้อปฏิบัติอย่างไรคำถามนี้นะคะก็จะ มีตัวแทนออกของหรือว่ามีชิปปิ้งนะคะ โทรเข้ามาสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ด่าน คืออาจจะด้วยงานเยอะนะคะ สินค้าเนี่ยนำเข้าเข้ามาแล้ว แล้วก็อาจจะ ลืมไปว่า free sale ใกล้จะหมดอายุแล้วนะคะ นึกได้อีกทีจะยิง LPI ยิงไม่ได้เนื่องจากระบบ LPI เราก็จะล็อกหาก free sale ของท่านหมดอายุนะคะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้พิกัดก็ติดล็อกอย. LPI ก็ทำไม่ได้ แล้วท่านจะมีข้อปฏิบัติอย่างไรนะคะ ตอบคำถามแรกก่อนเลยนะคะคำถามแรกคือท่านไม่ต้องตกใจนะคะ ยังสามารถนำเข้าได้นะคะตราบเท่าที่ท่านนำเข้าเครื่องมือแพทย์ก่อนวันที่ Cert of Free Sale ของท่านจะหมดอายุนะคะ แล้วคำถามข้อที่2พิกัดล็อกทำ LPI ไม่ได้ แล้วเราจะยิงใบขนไม่ได้เลยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจอีกเช่นกันนะคะทำ LPI ไม่ได้ก็ไม่ต้องทำค่ะ ก็เตรียมเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือจดทะเบียนสถานประกอบการนะคะ ไปตัว free sale ให้ตรงกับตัวสินค้าที่ท่านนำเข้านะคะ เตรียมเอกสารทุกอย่างมาผ่านเจ้าหน้าที่ด่านตามปกติ และใน เงื่อนไขที่พิกัดล็อกนะคะ ก็ให้ใช้ XM99 ไปในการยิงใบขนนะคะ
ค่ะ ไปต่อกันที่กรณีศึกษาที่ 3 นะคะ การนำเข้าผลิตภัณฑ์ที่จัดเป็นเครื่องมือแพทย์ เพื่อใช้ในกิจกรรมอื่นๆ เช่นงานศิลปะหรืองานก่อสร้างเป็นต้นนะคะ สามารถนำเข้ามาได้หรือไม่นะคะ การนำเข้าเครื่องมือแพทย์นะคะ คือการนำเข้าผลิตภัณฑ์ที่ว่าจัดเป็นเครื่องมือแพทย์ ถ้าผู้ผลิตมุ่งหมาย วัตถุประสงค์ชัดเจนว่าผลิตภัณฑ์นั้นใช้เพื่อเป็นเครื่องมือแพทย์ก็ต้องเป็นเครื่องมือแพทย์นะคะ ไม่สามารถนำไปใช้เพื่อกิจการอื่นได้ ซึ่งต้องขอใบจดทะเบียนสถานประกอบการนำเข้า และต้องมีใบจดแจ้งหรือใบแจ้งรายการละเอียดหรือใบอนุญาตตามกลุ่มเครื่องมือแพทย์ให้ถูกต้องครบถ้วนก่อนนะคะ จึงจะนำเข้าได้ค่ะ
เคสนี้นะคะอยากให้คุณสุพิชาลองยกตัวอย่างนะคะ ตัวผลิตภัณฑ์ที่จัดเป็นเครื่องมือแพทย์นะคะ แล้วก็มีการขออนุญาตนำเข้ามาเพื่อใช้ในกิจการอื่นๆนะคะ ลองยกตัวอย่างดูว่าที่ด่านคุณสุพิชาเจอขอนำเข้าอะไรเข้ามาคะ
ที่เคยเจอจะเจอเป็นเหมือนสายสวนนะคะ สายสวนปัสสาวะ เขาแจ้งว่าเขาจะนำเข้ามาเพื่อมาใช้ในงานก่อสร้าง ซึ่งพอถามไปเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคุณเอาไปใช้ในงานก่อสร้างได้ยังไง แต่ด้วยฉลากสินค้าและวัตถุประสงค์ของผู้ผลิตค่อนข้างชัดเจน ชัดเจนเลยอะค่ะ ไม่ค่อนข้างว่าเอามาใช้ มุ่งหมายเพื่อเป็นเครื่องมือแพทย์ ก็อันเนี้ยก็คือจะไม่สามารถนำเข้าได้ ก็กลายเป็นว่าต้องยกสินค้าให้ตกเป็นของแผ่นดินไปค่ะ
แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งมีการนำเข้าผ้ายืดพันแผล bandage นะคะ อันนี้วัตถุประสงค์การนำเข้าคือจะเอามาใช้ในงานศิลปะ ซึ่งตัวของ bandage หรือว่าผ้ายืดพันแผลเนี่ยตัวมันชัดเจนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สืบค้นจากเว็บไซต์ของตัวผู้ผลิตนะคะ ก็มุ่งหมายที่จะใช้เพื่อเป็นเครื่องมือแพทย์อยู่แล้ว ดังนั้นการที่ท่านแจ้งว่าท่านจะนำเข้ามาใช้ในงานศิลปะ เราจึงไม่สามารถอนุญาตให้ท่านนำเข้าได้ หากท่านมีความประสงค์จะนำเข้านะคะ อย่างที่คุณสุพิชาเรียนแจ้งไปนะคะ ท่านจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่ขอใบจดทะเบียนสถานประกอบการ และขอรับใบอนุญาตให้ถูกต้องตามประเภทของเครื่องมือแพทย์ที่ท่านจะนำเข้าค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นกรณีศึกษาที่ 4 ค่ะ
กรณีศึกษาที่ 4 นะคะ ต้องการนำเข้าเก้าอี้ไฟฟ้าจำนวน 3 ตัวนะคะ เป็นเก้าอี้นวดไฟฟ้าจำนวน 3 ตัว มาเพื่อใช้เฉพาะตัวเอง สามารถทำได้หรือไม่นะคะ ถ้าทำได้ต้อง มีข้อปฏิบัติแนวปฏิบัติอย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยหากท่านมีความประสงค์จะนำเข้าเก้าอี้ไฟฟ้า เก้าอี้นวดไฟฟ้าจำนวน 3 ตัวมาเพื่อใช้เฉพาะตัว ท่านสามารถทำได้นะคะ แต่ว่า สิ่งเอกสารที่ท่านจะต้องเตรียมเพื่อที่จะมายื่นที่ด่านนะคะ จะต้องประกอบไปด้วยหนังสือรับรองผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม หรือว่าใบรับรองแพทย์นะคะ ซึ่งในใบรับรองแพทย์นั้นจะต้องระบุรายละเอียดชัดเจนว่าท่านผู้นำเข้าป่วยเป็นโรคอะไรจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องมือแพทย์ชนิดที่ท่านนำเข้าดังกล่าวจริง พร้อมทั้งนะคะจะต้องระบุชื่อเครื่องมือแพทย์ ชื่อเก้าอี้นวดนะคะ รุ่นโมเดลของเครื่องมือแพทย์ที่ท่านจะนำเข้ามาให้ครบถ้วนถูกต้องทั้งหมดนะคะ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ โรคที่ปรากฏในเครื่องมือแพทย์ในใบรับรองแพทย์นะคะ ก็จะต้องสอดคล้องกับเครื่องมือแพทย์ที่ท่านจะนำเข้ามาด้วยนะคะ ในกรณีนี้นะคะ หากใบรับรองแพทย์ของท่านนะคะ ระบุข้อความไม่ครบถ้วนจะไม่สามารถนำเข้าได้ อย่างเช่น ท่านขอนำเข้ามา 3 ตัวใช่ไหมคะ แล้วในใบรับรองแพทย์คุณหมอเขียนให้ชื่อเครื่องมือแพทย์ชื่อเก้าอี้นวดเนี่ย1รุ่น 1 ตัว พร้อมกับตัว Series Number Model Number เนี่ยเพียง 1 ตัว อันนี้ท่านก็จะนำเข้าอีก 2 ตัวไม่ได้นะคะ เคสแบบนี้ทางคุณสุวิชาเคยเจอบ้างไหมคะ
ถ้าที่ด่านจะไม่ค่อยได้เจอค่ะ ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นเก้าอี้นวดไฟฟ้า ผู้ประกอบการส่วนใหญ่จะมีใบอนุญาตเรียบร้อยครบถ้วนหมดแล้วค่ะ
จะเป็นในลักษณะที่นำเข้ามาเพื่อจำหน่าย
เพื่อจำหน่ายใช่ค่ะ
นะคะ ค่ะอย่าลืมนะคะว่าการขอนำเข้าเครื่องมือแพทย์ที่นำเข้ามาใช้เฉพาะตัวชื่อเครื่องมือแพทย์ชื่อรุ่นนะคะserial number หรือว่า batch number อะไรต่างๆเนี่ยจะต้องตรงนะคะตรงตามตัวเครื่องมือแพทย์ที่ท่านขอนำเข้ามานะคะ เขาเรียกรายละเอียดทั้งหมดของเครื่องมือแพทย์จะต้องปรากฏอยู่บนใบรับรองแพทย์นะคะแล้วก็โรคที่ระบุในใบรับรองแพทย์เนี่ยจะต้องสอดคล้องกับตัวเครื่องมือแพทย์ที่ท่านขอนำเข้าด้วยนะคะ
ค่ะ ต่อไปกรณีศึกษาที่ 5 นะคะ หน้ากากอนามัยนี้จัดเป็นเครื่องมือแพทย์หรือไม่เพราะเหตุใดค่ะ ถ้าจากภาพที่เห็นอยู่นะคะ จะเป็นหน้ากากอนามัย KF94 นะคะ ซึ่งจะมีข้อความระบุไว้นะคะ ถามว่าอันนี้จัดเป็นเครื่องมือแพทย์ไหม ถ้าเราดูจากแค่ตัวหน้ากากอนามัย เรายังจะไม่สามารถตอบได้นะคะ ว่าจัดเป็นเครื่องมือแพทย์หรือไม่ เราต้องดูข้อความที่ทางผู้ผลิตเคลมมาบนฉลาก ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้มีข้อความ เคลม Protect Infection นะคะ ใช้ในการป้องกันการติดเชื้อ ดังนั้นหน้ากากอนามัยชนิดนี้จึงเข้าข่ายเป็นเครื่องมือแพทย์ค่ะ
ส่วนใหญ่นะคะก่อนหน้านี้ที่มีการระบาดของโรคโควิดนะคะคำถามเรื่องเกี่ยวกับหน้ากากอนามัยที่ด่านมักพบเจอบ่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการสอบถามทางโทรศัพท์นะคะหรือว่าจากตัวชิปปิ้งเองอย่างที่แจ้งไปแล้วนะคะอย่างแรกที่เราจะใช้ตัดสินว่าตัวหน้ากากอนามัยนั้นเป็นเครื่องมือแพทย์หรือเปล่าอย.คุมหรือเปล่าคือคำที่เคลมอยู่บนฉลากนะคะคำที่เคลมบนฉลากและจัดให้ตัวหน้ากากอนามัยนั้นกลายเป็นเครื่องมือแพทย์นะคะก็จะยกตัวอย่างเช่น มีการป้องกันเชื้อโรคนะคะมีการป้องกันสารคัดหลั่งละอองฝอยจากน้ำลายเวลาที่เราพูดคุยกันนะคะถ้าเกิดว่ามีข้อความในลักษณะแบบนี้แม้แต่เป็นการ ป้องกันเป็นแค่คำเดียวสั้นๆอย่างในภาพนะคะคือถ้าเรามองดูประโยคแรกคือ protect ultrafine dust คือถ้าเราจบแค่นี้นะคะไม่มีการเคลมอะไรที่นอกเหนือจากนี้ เครื่องมือแพทย์หน้ากากอนามัยก็จะไม่จัดเป็นตัวเครื่องมือแพทย์ที่อย.คุมแต่เพิ่มเติมขึ้นมาคือมีการป้องกันการติดเชื้อ infection หรือว่าป้องกันเชื้อโรคนะคะตัวหน้ากาก ถึงแม้ว่าภายนอกหน้ากากจะมองดูแล้วลักษณะหน้ากากจะคล้ายกันนะคะตัวที่ฉลากมีการเคลมว่าคุณป้องกันเชื้อโรคได้ป้องกันการติดเชื้อทั้งปวงได้เนี่ยตัวนั้นก็จะกลายเป็น เครื่องมือแพทย์นะคะ
ค่ะ ต่อไปเป็นกรณีศึกษา ที่ 6 นะคะ ผลิตภัณฑ์ใดที่ไม่จัดเป็นเครื่องมือแพทย์นะคะ ซึ่งตามภาพที่แสดงทั้งหมดนี้นะคะ อย่างแรกเลยคือเข็มสักที่เป็นเหมือนพวกสักลายใช่เข็มสักลายนะคะ
สักลายเนาะสักลาย
แล้วก็ผ้าอ้อมเด็ก ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นถ้วยอนามัยนะคะ ถัดไปจะเป็นกล่องฆ่าเชื้อ UV ค่ะ ต่อไปจะเป็น แอลกอฮอล์เจล และอันสุดท้ายอันนี้จะเป็นปืนสำหรับเขาเรียกปืนสำหรับฉีดพ่น
ฉีดพ่นสเปรย์เป็นแอลกอฮอล์ใช่ค่ะฉีดพ่นแอลกอฮอล์อันนี้ก็รวบรวมมาที่ได้รับคำถามบ่อยในช่วงนี้นะคะอย่างตัวมุมล่างซ้ายนะคะที่จะเป็นกล่องที่มีแสง
ของเหลวไหมคะ
UV ฆ่าเชื้อตัวนี้ด่านก็จะได้รับคำถามบ่อยมากเลยว่ามันจัดเป็นเครื่องมือแพทย์หรือเปล่าอย่างที่ได้บรรยายไปในช่วงแรกนะคะอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับฆ่าเชื้อเนี่ย ตัวที่มันจะจัดเป็นเครื่องมือแพทย์นะคะคือมันจะต้องฆ่าเชื้อเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์แต่ว่าในภาพนะคะมันเป็นกล่องมี UV บอกว่าฆ่าเชื้อจริงแต่ว่าวิธีการใช้คือเราเอาธนบัตรเอานาฬิกาเอาสร้อยแหวนกำไลเนี่ยลงไปอบนะคะแล้วก็เพื่อที่จะให้แบบฆ่าเชื้ออย่างนี้นะคะถ้าเป็น กล่องลักษณะแบบนี้นะคะจะไม่จัดเป็นเครื่องมือแพทย์แล้วก็ไม่เข้าข่ายที่อย.คุมนะคะอย่างที่สองที่มีความเข้าใจผิดกันมากก็คือตัวแอลกอฮอล์เจลตัวแอลกอฮอล์เจลนะคะถ้าเป็นแอลกอฮอล์เจลแบบนี้ลักษณะแบบนี้เราจะจัดเป็นเครื่องสำอางนะคะหากท่านประสงค์จะนำเข้าเนี่ยท่านจะต้องติดต่อกองเครื่องสำอางนะคะซึ่งจะมีระเบียบวางไว้อยู่แนวปฏิบัติว่าจะต้องใช้แอลกอฮอล์ชนิดไหนปริมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะถึงจะสามารถเป็นแอลกอฮอล์เจลได้แต่ถ้าในลักษณะที่จัดเป็นเครื่องมือแพทย์นะคะมันก็จะเป็นแอลกอฮอล์ในลักษณะที่เป็น single dose คืออาจจะเป็นแอลกอฮอล์ชุบในแผ่นสำลีบรรจุแยกนะคะบรรจุแยกหรือว่าเป็น สำลีที่ชุบแอลกอฮอล์บรรจุอยู่ในแพ็กเกจที่เป็นหลุมๆถ้าเป็นลักษณะนั้นนะคะเราก็จะจัดเป็นเครื่องมือแพทย์นะคะส่วนอุปกรณ์สุดท้ายเป็นตัวปืนยิง แอลกอฮอล์ตัวนี้อาจจะมองว่าเวลาที่คนเขาขายหรือว่าเคลมเนาะเขาก็จะบอกว่าเป็นปืนใช้ยิงแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อคือได้ยินคำว่าฆ่าเชื้อก็อาจจะสับสนได้ว่าแล้วมันตัวเครื่องยิงเนี่ยเป็นแอลกอฮอล์หรือเปล่านะคะอันนี้ก็เรียนแจ้งไว้เลยว่าถ้าเป็นปืนยิงของเหลวฉีดพ่นของเหลวฉีดพ่นแอลกอฮอล์ในลักษณะแบบนี้เราจะไม่จัดเป็นเครื่องมือแพทย์แล้วอย่างแรกที่เราไม่จัดเข็มสักเป็นเครื่องมือแพทย์นี่คือเพราะอะไรคะ
เพราะว่าตัวเข็มสักอันนี้ค่ะเป็นการเหมือนสักสีเข้าไปภายใต้ผิวหนังนะคะเพื่อให้เกิดลวดลายเป็นเพื่อความสวยงามนะคะไม่ได้เข้าตามนิยามของเครื่องมือแพทย์ค่ะ
อันนี้ก็จะต่างกันกับเข็มที่ใช้ฉีดยาผู้ป่วยที่เราใช้ตามโรงพยาบาลนะคะดังนั้นอีกอย่างหนึ่งเวลาที่ท่านโทรสอบถามข้อมูลที่ด่านนะคะเวลาท่านจะถามว่าเข็มอย.คุมไหมคะ อยากจะให้ท่านเนี่ยช่วยอธิบายขยายความว่าเข็มที่ท่านหมายถึงอ่ะคือเป็นเข็มฉีดยาสำหรับผู้ป่วยหรือเข็มสักลายเข็มใช้สักสีสักลายแบบนี้นะคะถ้าท่านนำเข้าเข็มสักสีสักลายแบบเนี้ย ตัวเข็มก็จะไม่จัดเป็นเครื่องมือแพทย์แล้วก็สิ่งที่สับสนที่เรายกขึ้นมาเป็นผ้าอ้อมของเด็กที่ไม่จัดเป็นเครื่องมือแพทย์เพราะว่าผ้าอ้อมผู้ใหญ่
เพราะว่าผ้าอ้อมผู้ใหญ่จัดเป็นเครื่องมือแพทย์ค่ะ เนื่องจากว่า ผ้าอ้อมเด็กที่ไม่จัดเป็นเครื่องมือแพทย์เนื่องจากว่าเด็กอะค่ะในวัยทารกเขายังไม่สามารถบังคับการขับถ่ายได้อะค่ะดังนั้น ผ้าอ้อมเด็กจึงไม่ได้จัดเป็นเครื่องมือแพทย์ในทางกลับกันผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่อันนี้เกิดจากความบกพร่องของร่างกายหรือว่า ผู้ใช้อะค่ะผู้ใหญ่ อาจจะมีภาวะป่วยที่เลยจำเป็นต้องใช้อะค่ะอันนี้ก็เลยจะเข้าข่ายเป็นเครื่องมือแพทย์
เป็นเครื่องมือแพทย์เนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายถ้วยรองประจำเดือนนะคะไอ้ถ้วยรองของประจำเดือนเนี่ยต้องแจ้งถ้วยรองประจำเดือนนะคะต้องแจ้งไปก่อนเลยว่าณปัจจุบันเรายังไม่ได้จัดให้เป็นเครื่องมือแพทย์นะคะคือ ด้วยลักษณะด้วยวิธีการใช้ต่างๆนะคะทางกองเครื่องมือแพทย์เนี่ยก็กำลังรวบรวมเอกสารอะไรหลายๆอย่างอยู่ในอนาคตอาจจะจัดเป็นเครื่องมือแพทย์หรือว่าไม่จัดเป็นเครื่องมือแพทย์ก็ได้แต่อย่างไรก็ตามนะคะถ้ามันถูกจัดเป็นเครื่องมือแพทย์เนี่ยทางอย.เองทางกองควบคุมเครื่องมือแพทย์เองค่ะก็จะต้องมีการออกประกาศมารองรับนะคะตรงนี้แจ้งไว้ก่อนค่ะ กรณีศึกษาของเราก็ ที่ยกตัวอย่างนะคะก็จะครบหมดทั้งทุกกรณีแล้วนะคะ อ๋อเดี๋ยวขอเล่าเคสที่กรณีที่ เวลานำเข้าเนาะเวลานำเข้าเครื่องมือแพทย์เนี่ยสมมุติว่าท่านนำเข้ามา10รายการแล้วมีอีก1รายการนะคะที่ท่านเองไม่คิดว่าเป็นเครื่องมือแพทย์นะคะแต่เมื่อเจ้าหน้าที่ด่านตรวจสอบเจ้าหน้าที่ด่าน ดูแล้วว่าเห็นว่าน่าจะเป็นเครื่องมือแพทย์อันนี้มันก็จะเป็นกรณีศึกษาแรกที่คุณสุวิชาได้กล่าวไปนะคะ
ค่ะ
คลิกขวา เดี๋ยวให้น้องช่วย
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
คลิกไปที่สไลด์แรกนะคะสไลด์กรณีศึกษาที่1เลย
กรณีศึกษาที่1 ค่ะ
เคสนี้มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะเคสนี้มันจะเกิดขึ้นได้นะคะส่วนใหญ่เลยเนี่ยเท่าที่พบก็จะมีอยู่2กรณีที่พบคือในระหว่างที่เรือกำลังเดินทางมาหรือว่าเครื่องเดินทางมาทางตัวผู้นำเข้านะคะทางตัวผู้นำเข้าเองเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันมี เครื่องมือแพทย์ที่เอกสารการขออนุญาตเนี่ยยังไม่เรียบร้อยยังไม่สมบูรณ์นะคะแต่เมื่อพอสินค้ามาถึงแล้วเนี่ยเอกสารของท่านเนี่ยยังไม่ ได้รับมาจากทางกองเครื่องมือแพทย์ก็คือจะเข้าตามเคสนี้คือท่านสามารถทำยังไงได้บ้าง อย่างแรกเลยนะคะคือท่านจะรอก็ได้ท่านจะรอจนกว่าใบอนุญาตเอกสารต่างๆที่ท่านขอกับทางกองเครื่องมือแพทย์เนี่ยได้ออกมาเสร็จครบถ้วนสมบูรณ์นะคะแล้วท่านค่อยนำเอกสารฉบับนั้นเนี่ยมายื่นให้เจ้าหน้าที่ที่ด่านดูนะคะ ขั้นตอนหลังจากการที่เจ้าหน้าที่ได้เห็นใบจดแจ้งใบแจ้งรายการละเอียดหรือว่าใบอนุญาตของท่านเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะทางเจ้าหน้าที่ด่านก็จะส่งปรับศุลกากรนะคะแล้วท่านก็ค่อยเอาสินค้าออกไปจากด่านในกรณีที่รอย้ำว่าจะต้องรอทั้งใบขนนะคะจะไม่มีการขอแยกเอาในส่วนที่ท่านยังไม่ได้รับอนุญาตเอาไว้ที่ด่านก่อนแล้วจะเอาสินค้าที่ถูกต้องออกไปลักษณะแบบนี้ด่านจะทำให้ไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าท่านยืนยันจะรอนะคะสินค้าที่เข้ามาพร้อมกันก็ต้องรอปล่อยออกไปพร้อมกันหลังจากท่านได้รับใบอนุญาตมาแต่ถ้าเกิดท่านตัดสินใจแล้วว่าท่านอาจจะยังไม่ได้ขอใบอนุญาตหรือว่าดูแล้วว่าน่าจะอีกนานกว่าจะ ได้รับใบอนุญาตนะคะท่านก็อาจเลือกที่จะไม่ประสงค์รับสินค้าในรายการนั้นๆนะคะโดยทำเรื่องยกสินค้าให้ตกเป็นของแผ่นดินนะคะโดยในกรณีแบบนี้ทาง ด่านเองก็จะมีการออกบันทึกนะคะส่งแจ้งถึงศุลกากรยกแล้วของไปไหนของตกไปอยู่ที่ศุลกากรนะคะอย.ไม่ได้มีหน้าที่ดูแล ของที่ท่านยกให้นะคะอย.เป็นเพียงผู้ที่จะออกบันทึกข้อความและแทงความผิดไปนะคะว่าทำไมท่านจึงไม่ขอรับชิปเมนต์นี้ไม่รับสินค้าในรายการนี้นะคะ เดี๋ยวพอจบกรณีศึกษาแล้วนะคะทางวิทยากรจะขอ เน้นคำนิยามระหว่าง accessory อุปกรณ์เสริมกับ spare part เนาะว่าเรา มีการ แยกกันยังไงดูกันยังไงนะคะอย่างที่บอกคือบางคำถามที่ส่งเข้ามานะคะทางวิทยากรได้อ่านแล้วกับคำถามที่แบบตัวนี้เป็น accessory ไหมตัวนี้จัดเป็น spare part ไหมบางทีการถามคำถามแค่ในลักษณะแบบนี้ค่ะเราจะให้คำตอบที่ชัดเจนไม่ได้เนื่องจากหนึ่งนะคะอย่างที่คุณสุพิชชาแจ้งไปแล้วว่าการที่เราจะวินิจฉัยเครื่องมือแพทย์ชิ้นใดๆนะคะว่าเป็น spare part หรือว่าเป็น accessory อย่างแรกที่เจ้าหน้าที่ต้องมีนอกเหนือจากรูปถ่ายนะคะเจ้าหน้าที่ต้อง สืบค้นหาในเว็บไซต์ผู้ผลิต หรือว่าถ้าทางผู้นำเข้ามี user manual catalog นะคะ ก็จะต้องแนบมาให้เจ้าหน้าที่ดูประกอบการพิจารณาด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าชิ้นส่วนไหนเนี่ยมันดูมีความซับซ้อนในการวินิจฉัยนะคะ ทางเจ้าหน้าที่กองด่านเองก็จะประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่กองเครื่องมือแพทย์ในการหาคำตอบให้ท่าน แล้วถ้าเกิดว่าข้อมูลในส่วนไหนไม่เพียงพอนะคะ ทางเจ้าหน้าที่กองเครื่องมือแพทย์เนี่ยก็จะแนะนำให้ทางเจ้าที่ด่านแจ้งกับตัวผู้นำเข้าหรือว่า ชิปปิ้งนะคะ บอกว่าให้ยื่นเอกสารทั้งหมดเข้ามาวินิจฉัยที่กองเครื่องมือแพทย์นะคะ เดี๋ยวดูจาก ตัวอย่างที่ยกไปยกในสไลด์ตอนที่บรรยายในช่วงเช้าในเขาเรียกอะไรนะคะ การจำแนกระหว่างส่วนของ component หรือ spare part หรือ accessory นะคะ อย่างที่แจ้งเลยที่ถ้าเรามองว่าเป็น spare part เนี่ย มันก็คือจะเป็นส่วนประกอบ component โครงสร้างของตัวเครื่องมือแพทย์นะคะ แต่ accessory เนี่ยถ้าตามคำนิยามนะคะ ตามคำนิยามอุปกรณ์เสริมที่จัดเป็นเครื่องมือแพทย์ตามข้อ 2 accessory หรืออุปกรณ์เสริมเนี่ยคือเป็นอุปกรณ์นะคะที่มีมุ่งหมายใช้ร่วมกับตัวเครื่องมือแพทย์นะคะให้ อันนี้นะคะ เพื่ออย่างที่บอกเลยว่าตัวอุปกรณ์เสริมเนี่ยตามนิยามจะบอกอยู่แล้วว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผู้ผลิตหรือเจ้าของมุ่งหมายให้ใช้ร่วมกับเครื่องมือแพทย์ยกตัวอย่างเช่นเบาะรองนั่งของวีลแชร์เมื่อสักครู่ ตัวนี้ผู้ผลิตต้องการให้ใช้ร่วมกับตัววีลแชร์ แล้วทำไมมันไม่จัดเป็น spare part เนื่องจากว่า ตัวนี้ผู้ใช้เองนะคะ สามารถเลือกได้ว่าจะใช้หรือไม่ใช้เบาะ ตัวรองนั่ง ตัวเบาะตัวรองนั่งที่ถอดออกมาได้เนี่ยจึงจัดเป็น accessory ในทางกลับกันถ้ามันเป็นเบาะรองนั่งที่มันติดมากับตัวโครงรถเข็นตัววีลแชร์นะคะ ตัวผู้ใช้เองไม่สามารถเลือกได้ที่จะใช้หรือไม่ใช้เบาะรองนั่งนะคะ ตัวนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็น spare part ในส่วนของการวินิจฉัย accessory กับ spare part นะคะ อย่างที่เรียนแจ้งไปแล้ว มันก็จะมีอุปกรณ์บางตัวที่ตัวเจ้าหน้าที่ด่านเนี่ยมองว่าเหมือนมันจะเป็น accessory แต่ถ้าเกิดว่าทางตัวผู้นำเข้ามีหลักฐานนะคะ มีแคตตาล็อกยืนยันจากทางผู้ผลิต ยืนยันชัดว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้เป็น spare part นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ด่านนะคะ ก็จะ จัดให้สินค้าตัวนี้เป็น spare part นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราต้องดูที่จุดมุ่งหมายวัตถุประสงค์ของทางผู้ผลิตเป็นหลักอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงจะขอขยายความในส่วนของการขออนุญาตนำเข้าอุปกรณ์เสริมนะคะ ที่ว่ามาใช้ควบคู่กับเครื่องมือแพทย์นะคะ ขออธิบายเพิ่มเติม ว่า ในกรณีที่ยื่นพิจารณานำเข้าอุปกรณ์เสริมที่ใช้เพื่อควบคู่เครื่องมือแพทย์นะคะ อันนี้ทางด่านนะคะ จะพิจารณาในส่วนของเครื่องมือแพทย์ที่ไม่ใช่เครื่องมือแพทย์ที่ได้รับอนุญาตหรือแจ้งรายการละเอียด หรือพูดง่ายๆ คือทางด่านจะพิจารณาในส่วนของอุปกรณ์เสริมที่เป็นของกับเครื่องมือแพทย์คลาส1เครื่องมือแพทย์ทั่วไป ถ้าเป็นอุปกรณ์เสริมของเครื่องมือแพทย์ที่เป็นที่ต้องได้รับอนุญาตหรือแจ้งรายการละเอียด อันนี้จะเป็นส่วนของกอง เครื่องมือแพทย์เป็นคนพิจารณานะคะ อันนี้ย้ำนิดนึง คือไม่ใช่ว่า ไม่สามารถนำเข้าได้หรือขอพิจารณานำเข้าได้นะคะ อันนี้ที่ แสดงให้เห็นอันนี้จะแยกให้เห็นชัดแค่นั้นเองค่ะว่าส่วนไหนที่ด่านเป็นคนพิจารณาและกองเครื่องมือแพทย์เป็นคนพิจารณาค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาสู่ในช่วงคำถามนะคะที่ส่งเข้ามานะคะ คำถามแรก